สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผม Real Fat Fighting นะครับ และสาระดีๆ เกี่ยวกับโภชนาการและการดูแลสุขภาพนะครับ วันนี้เป็นหัวข้อ คิว แอนด์ เอ นะครับ ก็เป็นคำถามที่ผมเก็บมาจากในเว็บพันทิปนะ เพราะว่าผมได้ไปตอบไว้ ก็เลยมาต่อยอดนะ ทำคลิปลงช่องเลยนะ หัวข้อคำถามในวันนี้ก็คือว่ากินหวานแล้วปวดหัวมันเป็นเพราะอะไร เออ ก็น่าสนใจนะว่าเวลาบางคนอาจจะเคยเจอว่ากินหวานแล้วรู้สึกปวดหัวมันเป็นเพราะอะไรได้บ้าง มันเป็นเพราะน้ำตาลหรือเปล่า เพราะว่าบางคนบอกว่าน้ำตาลคือยาพิษ แต่บางคนก็บอกอีกอย่างเขาบอกความรักคือยาพิษ <laughs> อะไรคือยาพิษกันแน่นะ อ่ะ พูดถึงสาเหตุหรือปัจจัยที่อาจจะส่งผลนะครับ อันดับแรก อ่า ก็เป็นเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือด อ่า ถ้าเราทานอาหารหวานเนี่ยจำนวนมาก มันอาจทำให้น้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ทีนี้ร่างกายเราจะหลั่งอินซูลินนะครับ เพื่อนำน้ำตาลที่มันเยอะเกินไปเนี่ยไปเก็บตามเซลล์ต่างๆในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นตับหรือกล้ามเนื้อนะครับ ทีนี้เนี่ยพออินซูลินก็ดึงน้ำตาลไปเก็บแล้วนะครับ ส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดอ่ะมันก็ลดลงอย่างรวดเร็วนะ แต่จริงๆมันอาจจะไม่ได้ลดลงเร็วในทุกคนหรอก อันนี้ในคนที่รู้สึกปวดหัวมันอาจจะเกิดสิ่งนี้ได้นะครับ คือการเปลี่ยนแปลงระดับน้ำตาลอย่างรวดเร็วเนี่ยอาจส่งผลต่ออ่าระบบประสาทได้นะครับ ทำให้รู้สึกปวดหัว อ่าสังเกตนิดนึงว่าผมจะย้ำคำว่าอาจอาจอาจเนี่ย เพราะว่ามันไม่ได้เป็นในทุกคนไง มันอาจจะเกิดขึ้นได้เท่านั้นเองนะครับ ต่อมาก็อาจจะเป็นเรื่องของภาวะขาดน้ำนะครับ อ่าเวลาที่ทานหวานเนี่ยน้ำในร่างกายจะถูกดึงไปใช้นะครับ ก็อาจจะเกิดภาวะขาดน้ำส่งผลให้เกิดการปวดหัวได้นะครับ ต่อมาอาหารหวานมันไม่ใช่เรื่องของความหวานหรือน้ำตาลอย่างเดียวละ คือฟู้ดอะนะแหล่งอาหารบางอย่างเนี่ยมันอาจจะมีสารเคมีนะครับ พวกสารกันบูดแต่งสีแต่งกลิ่นสารเหล่านี้อาจจะไปกระตุ้นความปวดหัวในบางคนได้นะครับ ก็อาจจะลองดูว่าเอ๊ะเราทานสมมุติหวานจากผลไม้แล้วมันไม่เป็น แล้วไปทานขนมหวานชนิดนี้นี้อาจจะเป็นอะไรเงี้ยลองสังเกตดูนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่อาจจะเป็นไปได้นะครับในคนที่เป็นไมเกรนเนี่ยนะอาหารหวานก็เป็นหนึ่งในตัวกระตุ้นให้เกิดอาการได้ แต่ก็ไม่เสมอไปนะเป็นหนึ่งใน ปัจจัยต่างๆมากกว่า สุดท้ายอาจจะเป็นเรื่องของภาวะ ไทรอยด์ฮอร์โมนต่ำนะ ทำให้ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดและทำให้ปวดหัวได้ นะครับ ใดๆก็ตามนะครับ เราหมั่นสังเกตตัวเองนะครับ แล้วก็ควบคุมการทานหวาน อา อาหารหวานเนี่ยแนะนำว่า ได้จากธรรมชาติพวกผลไม้อะไรอย่างเงี้ยจะดี ดีกว่าไปทานเป็นพวกขนมหวาน นะ แต่ขนมหวานทานได้ไหมก็ทานได้ อย่าเยอะ อย่าถี่ อย่าบ่อยนะครับ ทานให้มันฮิวใจเนี่ยนะ ให้มันรู้สึก ดี แต่อย่าไปทานแบบเยอะมากจนมันเยอะเกินไปนะครับ แล้วก็ดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับ เลี่ยงอาหารที่มันใช้สารเคมี สารกันบูด สารแต่งสีแต่งกลิ่นอะไรเงี้ย ก็จะดีต่อสุขภาพ แล้วก็อย่าลืมพักผ่อนออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณปวดหัวบ่อยๆเนี่ยนะครับ แนะนำว่าอย่ามาตั้งกระทู้ถามนะ ไปหาหมอ คือหมอจะได้ดูสาเหตุแล้วก็รักษากันต่อไปนะครับ อ่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แต่ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรอยากสอบถามก็พิมพ์กันเข้ามาได้นะ ผมก็ยังไม่ได้ บอกว่าเฮ้ยไม่ต้องมาถามกูไปหาหมอมาถาม ผมอยากให้ถามนะ แล้วก็ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์กดไลค์ให้กำลังใจหน่อยนะครับ อ่า แล้วก็กดแชร์ให้คนที่คุณรักและห่วงใย หรือคนที่เขาอาจจะเคยเจอปัญหานี้นะครับ ก็แชร์ไปได้ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามกันหน่อย แล้วกดกระดิ่งให้มันเตือนด้วยนะ เวลาผมคลิปใหม่มันขึ้น มันจะได้แจ้งให้ท่านทราบ และจะได้เข้ามาดูกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ